กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับพ่อครูทีวีอยู่กับเกม Minecraft วันนี้เราจะ ไม่ใช่ เรามาเล่น เรามาเล่นเริ่มเอาชีวิตในเมืองใหญ่กัน ซึ่ง อี พี นี้ไม่ได้สร้างอะไรเพิ่มเติมเหมือนเดิม วันนี้เรามาตกปลาแบบชิวๆ you know ชิวๆ you know โห เจ้าของนี่เจ้าของหอพักนี่เหยียบ เมื่อกี้คุณเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม เหยียบกล่องนะทีนี้ บาปเนี่ยกาบเลย บาป จุ๊บ โอ้ยเราจะไปตกปลากันไม่ใช่เหรอ แล้วเราจะมานอนทำไม มืดจังวะเนี่ย โอเค ตกปลากันที่ไหนที่นี่ โอเค จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ อืม จุ๊บ จุ๊บ ผมชอบทำว่ายอดวิวมันเยอะ อี พี ที่หนึ่งมีคนดูหกคนแล้วเอาเดะ โอ้สุดยอดไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา เพิ่งออก channel ใหม่ๆเนี่ย ดื้อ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  ดื้อ สิบปีผ่านไป ไว้เหมือนโกหกยังไม่มา ยี่สิบปีผ่านไปไว้เหมือนโกหกก็ยังไม่มา อืม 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 สวัสดีน้องแซม ตาจ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร เออจ๋า ไม่มี ไปละไม่อยู่ละ ไปซื้อดาบเพิ่มกันดีกว่า แป้ง จุ๊บ ชั้นแรกชั้นสองไม่เหมือนกันเลย ใครฆ่าซอมบี้มาเนี่ย คนฆ่าต้องเป็น คนที่โหดเหี้ยมสดิ้งอะไร นี่มันตัวอะไร Wither ใช่ไหม นี่สตีฟ creeper พิตัน ไปแล้ว เอาตังค์ไปสิบบาท ไปแล้วไปแล้วไปแล้วปึ๊บ เราเราต้องไปอย่างเงียบๆอย่าขยับนี่คือการปล้น อ้าว อ้าว เอ็น พี ซี ตายไปแล้ว ตายแล้ว มันมีคนฆ่า เอ็น พี ซี ไป จากร้านจำนำจริงเหรอ อืม แล้วขอเสวย เราจะมานั่งเล่นในสวนกัน เจ๊ ว้าว ว้าว จับ ไป สู้ นั่งติ้ว ติ้วขี้ ปืด ปืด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  อ้าขี้แตกโอ้โห ตอนนี้มาแบบเป็นจังหวะ อ่าวันนี้ท้องเสีย ไอ้สนุกนะเออ โอ้ยขี้แตกเดี๋ยวต้องไม่เปลี่ยนเกงในละเราเล่น และเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ เยอะเลย เอาไว้ค่าใส่กัน ถ้าถามว่าเพราะอะไรถึงเพอมาเล่นด้วยไม่ได้เพราะ เพอเป็นอะไรไม่รู้เปิดเครื่องแล้วมันเป็นอะไรไม่รู้ เลยก็เลยมาคัดคนเดียว เราขอทำการไว้อะไรให้กับ Perfect สามวินาที สี่ห้าหกจิ้งจกยัดไส้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกจิ้งจกยัดไส้แล้วแล้วแล้วไม่เป็นไปละ แต่จะทำการได้นะ แล้วแต่เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเดิม เหมือนเดิม ไม่มีอะไรนะเหมือนเดิม โอ้ย ตกปลามันก็ยากเหลือเกิน ฆ่าไก่ดีกว่า เอา มันอาจจะเราอาจจะเพิ่ม quest นะ อาจจะมี quest ให้ทำ ไม่บอกเดี๋ยวบอก ถ้าบอกแล้วมันจะไม่ลุ้นอะไร ให้โห quest นี่เป็นไง โอเค โอเค แปะ